ได้ไหมได้ไหมครับโอ้โหช่อนครับไอช่อนครับไอช่อนฮะไอช่อน เรียบร้อยฮะโชว์หน่อยฮะโชว์หน่อยฮะไอช่อนไอช่อน โอ้ตัวเท่าแขนเลยนะครับไอช่อนนะไอช่อน นี่นะครับน้ำท่วมประชาชน ซอยวัดบุญนะครับ ถือโอกาส ผมมาจับปลานะครับ ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่เหรอ ประชาชนออกมาจับปลานะครับซอยวัดบุญเมืองพัทยานะครับ น้ำท่วม ไปเร็วเร็วไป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 เร็ว ไปแล้ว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  โอ้โห นี่นะครับมีรถสัญจรไปมาครับน้ำท่วม ก็จับปลา
พ่อจับปลาอะไรได้อะ
อีช่อนครับไอช่อน
ปลามันหลุดมาจากไหนอะ จากท่อไง
ตัวเบลเลอร์เลย
ลงท่อหมดนะ ท่วมสูงประมาณไหนได้ครับแค่ขาได้ไหม จับได้เยอะเหมือนกัน เยอะเลยเหรอ
ครับ
ประมาณกี่ตัวครับที่ได้
7 ตัว 6-7 ตัวเนี่ย
6-7 ตัวเป็นปลาอะไรครับส่วนมาก
ปลาช่อน
ปลาช่อน
ครับ
ปกติน้ำท่วมไหมครับตรงนี้
ถ้าฝนตก
แรงก็ท่วมฝนตกแรงก็ท่วมถึงแล้วมีปลาอะไรขึ้นมา มาทุกปีเหรออ๋อจะจับได้ประจำ
จับได้ประจำถ้าน้ำท่วมก็มีอยู่แล้ว
อันนี้ชาวบ้านที่อื่นเขาจับได้เหมือนกันที่เขาผ่านกันมา
ก็ฝั่งนู้นก็ได้เหมือนกัน
จับปลาขึ้นมาโชว์